เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยครับท่านผู้ชมทุกท่านอันนี้ผมก็มาเล่น Minecraft มาครับก็ EP 2นะ แต่มาเล่นใหม่เพราะว่าผมลง mod นะ EP นั้นก็ไม่ได้ลง mod ก็มาเล่นใหม่แล้วหา map ใหม่ก็ไม่หา map หา seed ใหม่เลยนะฮะ ก็เป็น seed ที่แบบว่าก็นะก็มีแบบที่พื้นที่สวยๆในการเหมาะกับการสร้างบ้านทะเลอะไรแบบนี้นะ ก็เราก็จะไม่ค่อยสำรวจกัน โอเค ก่อนที่ผมจะเล่นหลังต่อจากนี้ทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ คนละไลค์หรือกดแชร์ก็ได้หรือกด ติดผู้ติดตามก็ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งอะไรไม่พลาดคลิปใหม่ของผมตอนคลิปนี้ก็มาเล่นกันเลยฮะเราก็เริ่มเหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมจุดเริ่มต้นที่ผมเล่นแล้วเล่นอีกเล่นแล้วเล่นอีกที่ผ่านมา แต่รอบนี้มันพิเศษฮะในเราทำลง mod ช่วยเล่นเยอะเลยแหละ อาจจะเริ่มกินได้เร็วขึ้นเดี๋ยวผมขอหาพื้นที่ที่มันแบบดีๆหน่อยท่านแถวนี้มันก็ดีไหมก็ดีนะ ผมก็ทำการลง mod แบบ ตัดต้นไม้ทีเดียวแบบนี้ ชื่อไปเลยหายทั้งอัน คือมันจะเข้าในตัวนะฮะ แบบนี้สะดวกนี่นะ โอ้ยแม่งกับตกมีหินด้วย แต่เราใช้ขวานให้พังเลยกันขวานไม้ครับว่าเรามีที่ขุดหินละ อยากโบนัสเชสตอนต้นเกมฮะ ก็ถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะ เอาแต่มันจะว่างไม่ว่างก็แล้วแต่มันนะ โอ้โห โอ้โห ได้เยอะได้เยอะมาก ได้มา55นะต้นกล้าไว้ทำเป็นพวกคบเพลิงได้ โอ้โห ที่ขุดจะพังละ หุ้ยหุ้ย โอ้ตกใจนึกว่าตกเหว เกือบแล้วครับท่านผู้ชม เกือบได้ ตายตั้งแต่ต้นเกมครับ คือนี้ผมไม่ได้ปรับของที่แบบว่าอะไรวะ ของแบบไม่ได้ตกอ่ะ อันนี้คือของตกครับตายแล้วของตกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มาดูซิเราต้องหาแกะด้วย แล้วก็ ตัดต้นไม้เป็นธรรมดา แล้วก็มีต้นไม้เกือบสแต็กหนึ่งนะ เรียกว่าท่อนไม้สิ ตอไม้ นี่ไง ไป ขุดครับ ขุด มีกี่บล็อก49ที่ขุดจะพังละ ขุดอันนี้แหละ ขุดต้นนั้นนะคุ้ม ขุดอันนี้ก็ได้มา ต้นปกติ โปรดระวังอุปกรณ์ใกล้พังแล้วเว้ยมันเตือนได้ไหมหมอนนี้ หมอนนี้ก็หาโหลดได้นะ หมอนตัดต้นไม้ เป็นหมอนคนไทยสร้างมานะ มันไม่มีขายในนี้นะ บอกไว้ก่อน แต่ถ้ามันมีขายก็ซื้อ ถ้ามันถูกก็ซื้อเถอะครับ ถ้ามันแบบ200เหรียญอะไรประมาณนี้200-300เหรียญอะ ก็ซื้อเถอะครับ คุ้มดี แล้วเก็บไม้ได้สแต็กหนึ่งแล้ว เราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะ โอ้ย ตรงนี้มันเป็นป่าต้นสนเว้ย เฮ้ย หมู่บ้านเหรอ เฮ้ย มีหมู่บ้านพอดีแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห หนึ่งก็เจอหมู่บ้านเลยอะ อะไรเนี่ย หมู่บ้านนี้มันแปลกๆเว้ย มีกล่องด้วย เราขโมยแค่เมล็ดฟักทองดีกว่า ไว้ปลูกของเราเองนะ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมี mod เพิ่มเล็กๆน้อยๆนะ หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดูซิว่ามีอะไรมั่งมีแต่เตียงนอนเตียงนอนก็อยากขโมยแต่ถ้ามันมีแกะก็ผมก็จะไม่ขโมยนะไม่ค่อยอยากเป็นคนชั่วมากสักเท่าไหร่นะ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร มีอาหารไหมวะเขาได้ปลูกข้าวไหมเนี่ยมีบีทรูทครับกินได้อยู่ อุ้ยมีวุฒ ฟินทำธนูได้ ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เอาบีทรูทจากชาวบ้านเนี่ย เดี๋ยวปลูกคืน เดี๋ยวปลูกคืนที่หลัง ผมปลูกคืนให้นะ เราไม่ได้คุณชั่วขนาดนั้นเนอะ แต่ตามจริงตอนเด็กผมเล่นเนี่ยเวอร์ชันเก่าๆนะคือแบบเละตุ้มเป๊ะอันนี้คือแบบขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ก็ชาวบ้านไม่มีอะไรขโมยแค่ของที่จำเป็นนะ พวกเหล็กก็จะขโมยไปอ่ะ ก็นั่นแหละก็ไม่ได้ขโมยทุกอย่างก็ขโมยแบบพวกของจำเป็น เราปลูกให้เขาก่อนครับเผื่อเราได้มาอีกรอบ <laughs> มาก็ปลูกใหม่ ปลูกให้เขาใหม่ไง กินในด้านดีครับ ฟักทองเราไม่เอานะเรามีไม่ได้ฟักทองละ ฟักทองมันทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยถ้าเราลงหมดอาหารผมยังไม่ได้ลงหมดอุ้ยมีแกะนี่ไง พังพอดีพังพอดีได้แกะหนึ่งตัวแล้วครับ เก็บไป แกะ หมูเขตอันนี้นี่หว่า เขตอะไรวะ หนาว ข้างล่างมันมี ตกไปก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้มาไอ้นี่นี่หว่าอาชีพห้องสมุด เรามีแอปเปิลเนาะกินเลยแล้วกัน แอปเปิลตอนต้นเกมครับที่มันแจกมาให้ในโบนัส chest คือกล่องที่มันแถมให้ตอนต้นเกมมันเราสามารถตั้งค่าในก่อนเริ่ม map ได้ ไม่ได้ถือว่าโกงนะมันเป็นแค่แพ็คเริ่มต้นอะ ผมไปนะ skeleton แม่ง ช่วยด้วย เรายังไม่เข้าเหมืองตอนนี้นะเดี๋ยวขอหา แกะเพื่อนนอนหรือไม่ก็อาจจะถ้ามันใกล้มืดก็จะนอนนี่เลยตอนนี้พระอาทิตย์ก็อยู่บนหัวแล้วก็ใกล้จะมืดแล้ว ตอนนี้เราหาขุดหินเลยดีกว่าเราไม่ขุดตรงนั้นนะ ขุดพวกหินพวกถ่านนะหาก่อน แถวนี้แม่งก็เป็นนั่นไงว่าแล้วต้องเชื่อมออกมาข้างนอก เดี๋ยวหาดูก่อนซิว่าแถวนี้มันมีถ่านหรือหินไหม รู้สึกว่าเหมือนจะนั่นยังจะถ่านละ โอ้ creeper 2ตัวอ๋อแมน ระเบิดซะหุ้ยตรงนี้มีถ่าน Skeleton ไม่มี skill ทำได้ครับ ได้สูตรทำพุ เราขอขุดถ่านก่อน โอ้ยลืมไปว่าขุดทีเดียวนี่หว่าลืมขุดทีเดียวครับเข้าตัวหมดเลยดูดิได้เหล็กเอ้ยไม่ใช่ได้ถ่าน17ก้อนกับเหล็ก6ก้อนก็ถูกอันนี้ถูกละ ไปขุดถ่านนี้ไหมนะให้มันได้ stack หนึ่งอะ แม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยเอาดินเนี่ยดินโปะไป ขุดนะครับเอาดินครับ เพิ่ม มันจะถึงไหมวะนะเฮ้ยจริงมันขุดได้นะมันเก็บเข้าตัวเลย ใช่ใช่ใช่นี่ไง32ก้อนครับครึ่ง stack แล้ว ครึ่ง stack เกือบได้ stack หนึ่งที่จริงเราลงไปก็ได้นะ แต่เรายังก่อนยังไม่มีที่นอนครับถ้ามีที่นอนเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างอยู่เดี๋ยวนั้นเรามีเบลโกโก้ด้วยนี่หว่า เราต้องหาที่แบบดีๆด้วย หมู่บ้านเมื่อกี้นะมันก็ดีแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ เดี๋ยวเราก็หาหมู่บ้านใหม่ แต่ถ้ามันขายแผนที่หมู่บ้านนักขายแผนที่นะน่าจะดีอยู่ มีแกะไหมวะแกะมันไปไหนหมดเนี่ย เจอแต่หมูกับวัว แล้วก็ยังไม่เจอเบอร์รี่เลย เบอร์รี่ปลูกได้ครับปลูกล้อมรอบอะล้อมรอบบ้าน ABC ก็ได้นะพวกซอมบี้มันจะได้ไม่มา ไปนี่ไงเจอแล้วขุดไปทั้งต้นนี่แหละ ได้มา7อันครับ เอาถืออย่าถือไอ้พวกอาหารนะเดี๋ยวหมาป่ามันโดไปหรือเอ้ยไม่ใช่หมาป่าสุนัขจิ้งจอกมันโดได้ ดูซิว่าตรงนี้มันมีอะไรไหมนะ มันไม่มีเลยอ่ะ โอ้ยมันเหมือนไม่ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรปะเฮ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านครับ <laughs> มองเห็นไกลก็งี้เนี่ยก็งี้แหละแต่ถ้าแบบท่านใดที่แบบคอมไม่แรงพอหรือแบบมือถือไม่แรงพอเราไม่สามารถปรับ ได้เยอะนะครับอันนี้ผมปรับระดับ30เลยเนี่ย เอ้ยมองเห็นแบบ25หรือ30เนี่ยจำไม่ได้ มองในไกล30บล็อกอ่ะโอ้โหเราเห็นชัดเห็นอยู่บนเขาเลยหมู่บ้านเราเจอหมู่บ้านใหม่ครับเป็นเรื่องที่ดี ขออาศัยเลยแล้วกัน อาศัยอยู่ชั่วคราวครับนั่นไงหมู่บ้านอุ้ยน่าจะใหญ่เลยไม่รู้หมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านไม่ใหญ่นะ แต่ที่รู้ก็ ขอไปดูก่อน ไปแถวนี้มันตัวติจะมีฐานยังไงมีฐานด้วย นี่จะมีฐานนะ ฐานเยอะเลยแหละไม่เยอะเลยปกติจะเยอะนะไอ้พวกแบบ ตามโขดหินแบบใกล้ใกล้กับทะเลหรือทะเลทะเลแหละมันเป็นแบบสาหร่ายเนาะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยติด อุ้ย โดนครับไม่เป็นไร กินแอปเปิลได้ ใกล้มือละเรารีบไปครับอุ้ยจะแกะฆ่าแกะก่อนครับ ฆ่าแกะเรารีบไปหมู่บ้านเพื่อไปนอน รู้จะทันเปล่าถ้าเจออีกตัวหนึ่งก็คราฟเลย ใช่ถ้าเจออีกตัวหนึ่งก็คราฟเลยครับคราฟเตียง โอ้โหแม่งหมู่บ้านไม่อยู่ไกลซะด้วยสิไม่อยู่บนเขาอะ เดี๋ยวขอดูนะครับแถวนี้มีแกะเปล่าวะ เฮ้ยนี่ไงไม่เกิดต่อหน้าเลยถึงเวลานอนแล้วครับพี่ชายไปไหนครับแกะ รีบทำครับ นี่สีอะไร เฮ้ยเก็บสิใช่สีขาวหรือไม่ สีเทาอ่อนโอ้โหผ้าสีเทาอ่อนอันนี้สีอะไร สีเทาอ่อนเหมือนกันแม่ง เร็ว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  แล้วก็เอาแกะมา ปึ๊บ แล้วก็แกะนี่ ปึ๊บก็ครับโต๊ะครับ เตียงนอน ครับนี่เลยแล้วกันขี้เกียจแล้ว นอน ไม่เงยเกือบมืดก่อนเดี๋ยวมอนมันเกิดเช้าพอดี เรายังไม่อยากสู้ครับเพราะว่าตายของตก เดี๋ยวจะหามอด ไอ้ลงศพมาเสือนี่ไงหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหใกล้นี่แหละเขาเรียกว่าอะไรวะ หิมะ แม่งมีแต่เขาแถวนั้น ปึ๊บ จ่อม ไป ฮึบฮึบฮึบ ดิน ดิน วักแม่ไป มีอาหารให้กินไหมโอ้โหหมู่บ้านนี้ใหญ่นะครับ เหมาะการนี้ดี การแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ การทำแบบอาจจะมีอาหารให้เรากินนะ เดี๋ยวเราจะ ทำปักท็อตแถวนี้เยอะๆเลยแล้วก็จะทำกำแพงให้เขาด้วยนะ เพื่อหมู่บ้านจะได้ไม่ตายครับเพราะว่าเราจะทำฟาร์ม iron golem ด้วย เราต้องขุดเยอะเลยแหละนี่ไง ไอมาเกียร์ละ ต้องประมาณ กี่ stack วะ เยอะคนเนี้ย โอ้รำคาญหิมะเว้ย ขึ้นไม่ได้เอ๊บเอ๊บ โหสิว่าข้างในมีของอะไรไหมไม่มีมีแต่เตียงนอน ว่านายทำอะไรกันอะ แย่งกันออกทำไม ไปทีละคนดิ โอ้ยดูดิ มีแกะอุ้ยมีเหล็กขุดเหล็กก่อน เหล็กครับเหล็ก ขุดเลยอ่ะโอ้ได้เหล็กมา14ก้อนก็ทำ pickaxe เหล็กได้แล้วนะ ค่อยทำครับ เดี๋ยวสำรวจก่อน นั่นไงว่าละ ต้องขุดอ่ะ ค่อยๆเดินครับ ไม่รู้ว่า อันไหนคือ ไปได้ไปไม่ได้ มาดูหน่อยสิอันนี้บ้านไอ้นักเครื่องปรุงอุ้ยนี่ไงโปเตโต้ เดี๋ยวปลูกให้ใหม่นะครับชาวบ้าน ปลูกไว้กินเองครับนี่ครับ ของเต็มอะเดี๋ยวเอาดินออก เราปลูกให้เขาใหม่ โปเตโต้กับ เมล็ดมา เฮิบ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  ให้มา14ลูกก็ถือว่าดี ปลูกครับปลูก หมู่บ้านในตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้โหไม่ใครมันทันหา ไม่เกิดตรงภูเขาไม่ชอบเกิดแบบนี้เนี่ยอีก2ต้นครับปลูก มีประมาณ4ต้นใช่อ๋อไม่ใช่เลย6อัน เป็นหมู่บ้าน มีของอีกแล้วมันไม่มีนั่นเหรอวะไอช่างที่มันจะเป็นแบบ ช่างตีเหล็กอะ ตีพวกรับดาบมีดอะมันจะมีอยู่นะแต่มันไม่มีเลยไหม ไม่มีแบบ อันนี้ก็เหมือนกัน เดินไปที่มีกล่องปะไม่มีหรอกจะไม่ผิด ยิ่งไอ้แม่มดนี่ก็ดีนะเพราะเราจะใช้ไอ้ ไม่ต้องไปหาใน Nether เลยคือหาอย่างเดียวก็คือแท่งไฟในนรกอะไม่ได้ก็แลกของกับ piglin อะ เดี๋ยวเราเอาอะไรทิ้งดีวะ เอาเห็ดทิ้งก่อนแล้วกัน จริงๆเราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะปลูกไว้ตอนนี้มันก็โตได้เหมือนกันนะ แต่มันไม่โตหรอก โอ้แกะทีนี้แกะเยอะเลยเดี๋ยวเราทำขนมปังกินนะฮะ เรามีโต๊ะคราฟอยู่เนาะ นี่ไง เอานี่ทิ้งก่อน ขนมปังอยู่ นี่ไงเฮ้บ ได้มา10อันเหลือเศษ1เรียบร้อยครับ เอามากินก่อนมาทางชีวิต เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มาเดินแบบนี้แม่งตกใจนะเว้ยนึกว่าจะมาฆ่า ไม่ทำอะไรเลย มาขโมยข้าวกินแค่นี้แล้วก็อะไรอีกวะ ไอ้เมล็ดไอ้ต้นมังนี่ไม่โคตรเปลืองพื้นที่เดี๋ยวเราทำเป็นปุ๋ยได้นะทำปลูกต้นไม้แถวนี้ก็ได้ ไหนๆก็ละ เดี๋ยวเรา แต่พื้นที่นี้ไม่เหมาะว่ะไม่เหมาะ อันนี้ กับการอันนี้เลย การสร้างบ้านเนี่ยมันเป็นหิมะ เราไปดูที่อื่นหน่อยสิ เราจะหาที่ปักหลักฐานอะ ไม่อยากได้ที่แบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เนาะ ดูเลยว่าไอ้ NPC เนี่ยมันโดนไอ้ หิมะเหมือนกันอะ เฮ้ย กระโดดข้ามเลย โคตรเกลียดอ่ะมันต้องใส่ถุงเท้าหนังนะ ถึงมันจะไม่จมลงไปในหิมะ แถวนี้ไม่เป็นหิมะหมดเลย มีหมู่บ้านพอดีก็เลยมาดู มีของไหมไม่มีอะไรเลย แลกไหมไม่มีอาชีพเลือกเสื้อก็ดูแล้ว โอ้ยเขาปลูกข้าวของมันเว้ย ปลูกแล้วโปเตโต้กับไอ้นี่โตแล้วขุดเลยครับขออนุญาตขุด โอ้โหน้ำไม่เป็นน้ำแข็งหมด มาเราปลูกให้ครับ แม่งมันไม่ยอมปลูกแม่งข้าวมันไอ้นี่เลย ปึ๊บ ปลูกเท่าที่ ทำได้นะแต่มันก็จะแข็งอีก เพื่ออะไรไม่รู้ มีแพ้ด้วย ทางไหนดีไหมนะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอะไรวะเนี่ย โห แถวนี้หมู่บ้านไม่ติดกัน3อันเลยอะ3อันเลยอะ โอ้โห อันนี้มันมีช่างแถวนี้มันเป็นหมู่บ้านดีอย่างวะอุ้ยแครอทเว้ยอันนี้เป็นแครอท อะไรทิ้งดีวะ เอาสติ๊กไม้ทิ้งก่อนแล้วกัน แครอทครับเดี๋ยวเราปลูกแครอทให้เขาด้วย อันนี้มันเป็นแบบ โหเราได้พืชมาครบเกือบทุกอันแล้วนะ ไม่ต้องที่ไม่ต้องหาจากซอมบี้อ่ะเราขาดแค่พืชอะไรนะหมดแล้วมั้งบีบรูทก็มีแล้วนะ บีบรูทข้าวอะไรเนี่ยมีหมดละ โอ้โหนี่มัน stack หนึ่งอะ ปลูกให้เลยแล้วกัน มาปลูกให้เลยอะ ปลูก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  ปลูกครับปลูกปลูก ดูดิ ปลูกไปเหลือครึ่งหนึ่งก็ถือว่าดีอยู่ แถวนี้มันแบบมีไอเย็นครับอากาศหนาว อันนี้มีบ้านเฮ้ยมีพ่อค้านี่แล้ว พ่อค้าเร่ร่อน ขายอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแค่มันเล่าได้เลยใช้ขนมปัง4อันแต่ไว้ก่อนนั่น แถวนี้มีถ้ำแน่เลยนี่เสียงซอมบี้น่ะ บ้านสุขไฮเทค สร้างประตู2ชั้นกันซอมบี้ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห ขอบคุณนะโปเตโต้ ไปแมวกัน แล้วบ้านหลังนี้มีไหม มีเหมือนกันครับ เอ็มมอนเราเนี่ยอุ้ยมีโอ้โหมีนี่ เดี๋ยวขออันนี้เก็บอันนี้ก่อนนะ stack หนึ่งอะ เอ๊ะ เก็บไว้แค่นั้นเราเก็บไอ้พวกนี้มา อะไรที่มันแบบไม่ stack หนึ่งอะเก็บเข้าไป emerald เก็บเข้าไป ยังไม่เต็มเนาะ หินก็เก็บเข้าไป ไม้ก็เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปด้วย เนื้อเหรอเนื้อไว้ก่อนอันนี้เก็บ เข้าไปครับอันนี้ก็เก็บอันนี้ เอาเก็บไม่ได้ เอาเก็บได้แค่บางอย่างเว้ย เอาปลาเก็บเข้าไป ทอสนี่ยังก่อนเดี๋ยวได้ครับ เหล็กนี่เก็บเข้าไป โต๊ะคราฟนี่ก็เก็บเข้าไป ประมาณนี้ก่อนไหม อันนี้เก็บเข้าไป มาประมาณนี้ก่อน ได้ emerald มาแล้วครับ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เป็นฟักทองอีกแล้วยัดเข้าไป นี่ครับอุ๊ยมือละ นอนเลยแล้วกันนอนนี่เตียงเขาเลยแล้วกันนะ นอนเช้านะครับตื่นตั้งจุดเกิดใหม่ครับอยู่หมู่บ้านนี้ เดินไปไหนก็เจอแต่ หมู่บ้านครับเป็นดวงดีจริงๆเลย อุ้ยข้างบนอ๋อตกใจหมดข้างบนเป็นไอ้นี่ภูเขาครับ แล้วหาที่ดีๆนะไม่เจอแต่หมู่บ้านอันนี้เลย ไม่เจอที่ดีๆเลยอ่ะ เฮ้ยหมูป่าเคนมี่หรือไปว่าถือแครอทอยู่ หมูป่าเขตหนาวครับมีขน ดูแถวนี้ไม่มีแต่เขตหนาวเนาะ ดูดิมีมาอีกละ มันก็เหมาะกับการสร้างบ้านอย่างบนเขาแต่ว่ามันพื้นที่มันแบบมันไม่ขนานกันหมดเราต้องมา อันนี้แปลอีกแต่ก็ไม่ได้เหมาะที่แบบการสร้างบ้านนะ แต่สร้างบ้านกับปักหลักฐานไม่เราก็ต้องแบบ พายเรือไปที่อื่น อุ้ยโอ้โหดูไม้โอ๊กนั่นดิ เต็มเหนียวเลยอะ สุนัขจิ้งจอก เฮ้ย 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 เกือบตก เฮ้ยแถวนี้มันเฮ้ยถ้ามีต้นนี้คือในถ้ำมันจะเป็นไอ้นี่ครับ ต้นนี้ยิ่งหายากอยู่ นี่ครับต้นนี้ ต้นเนี้ยในถ้ำมันจะเป็นข้างล่างอ่ะมันจะเป็นถ้ำที่แบบว่า คล้ายๆเหมือนถ้ำไม่แบบเหมือนไบโอมป่าใหม่อ่ะ มันจะมีแบบถ้ำแบบกว้าง คือดีอยู่นะแต่ไม่รู้ดีเปล่าถ้าแบบวงซอยมันก็จะเป็นเล็กๆอ่ะแล้วก็ต้องขุดหาต่อเองอ่ะอู้แถวนี้แม่งสวยอยู่วะ สวยอยู่นะแถวเนี้ยแต่ว่าแม่งมีแต่ป่านี่เว้ย ป่าดาวโอ๊กเนี่ย ในป่าปกติอ่ะแบบ หรือเหลือแต่ป่าชมพูนี่หว่าที่เรายังไม่เจอใช่ ปกติอยู่บนเขานะแต่ตรงนี้มันจะเป็นแบบโซนที่แบบว่าป่าเนี่ยอยู่บนเขาหมดเลย เราทำเรือครับ นี่ฮะเอาไม้นี่ออกมาแล้วเนี่ยใส่ไป มาครับดิเรือ นี่พอดีเป๊ะ เอาใส่ไป อุดหน่อย เราจะไปที่อื่นนะครับ นี่ เหมือนผมเห็นหมู่บ้านอีกแล้ว หมู่บ้านตรงนู้นแถวนี้ก็เหมาะกับการทำบ้านอยู่นะแต่ว่ามันจะติดใกล้ไอ้พวก ดินแดนน้ำแข็งอ่ะอันนี้ไม่มีติดน้ำแข็ง ต่างๆอ่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้หมู่บ้านเดิมที่ผมเคยมาเปล่าหรือไม่ใช่อุ๊ยนี่ไงต้นหิ่งห้อย ต้นนี้ครับจะเป็นต้นหญ้าใหม่ต้นหญ้าใหม่นะที่อัปเดตมาเมื่อนานมาแล้วช่วง25 มีนานะที่ผ่านมา ก็ได้เพิ่มอันนี้มาครับหิ่งห้อย เขายังไม่เพิ่มอัปเดตใหม่เนี่ยฮะที่มันมีแก๊สบินได้อะเรานั่งขี่มันได้สิไม่ได้บินมันก็บินได้อยู่ละ แบบเอาเลี้ยงมันได้อะ ตอนยังไม่อัปเดตมาเลย อัปเดตแต่อะไรมาไม่รู้อะไอพวกสัตว์ต่างๆไบโอมเปลี่ยนแปลง ตามแต่ไบโอม จะไม่เหมือนกันหน้าตาแต่มันก็ประโยชน์เหมือนกันนั่นแหละแค่แบบว่าเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยน skin อะวิ แถวนี้เหมาะกับสร้างบ้านอยู่นะเนี่ยมันโล่ง โล่งมาก เหมาะกันอยู่พัก ชุกเกอร์เชน ไป บ้านนี้ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ตรงนั้นผมเห็นอุ้ยมีลาวาพร้อมใช้งานครับเป็นนรกได้ทันทีเลยนะเนี่ย หมู่บ้านใหม่ บ้านนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะแต่มันไม่มีไอ้นั่นอีกแล้ว เราหาไอ้ ช่างตีดาช่างตีเหล็กอะไม่มีเลยหมู่บ้านเนี่ยโอ้ยมีนี่ไงเจอละ กว่าจะเจอครับ ขายได้มั้งเนี่ย อุ้ยเอาฐานแรกเป็นไอ้นี่ได้ เอาก็เอาเลยครับลูกพี่ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเอาให้หมดเลยก็ได้นะ เลื่อนขั้นแล้วน่าจะหมดมั้งอะเอาหาคนใหม่ได้อุ้ยเราเอาไม่ล่อแรกมีเนี่ยแต่ไม่เอาอะถ้าเป็นที่ขุดอุ้ยอันนี้อะไร พันมาสไตล์เผาไหม้อุ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นะเผาไหม้กับความคงทนไอ้ความคมตีแรงขึ้นดีอยู่ เอาเหล็กขายได้เอ้ยฟาร์มเหล็กขายได้นะไอ้ตรงนั้น อุ้ยมีที่ขุดเหล็กพร้อมแล้วครับท่านผู้ชมมี obsidian พร้อมอุ้ยไปดูนรกได้เลยนี่ เฮ้ยเอาเรื่องกันนะ อ๋อมืดพอดีเลยเว้ย นายนี่ไม่ธรรมดาแค่หาไอ้พ่อค้าไอ้หมู่ชาวบ้านที่ทำ อาชีพน่ะ ก็นี่ละ หวานแหววครับนั่นในประตูนรกมาด้วยรวดเร็วทันใจ ยังนอนไม่ได้ครับรอสักพักหนึ่ง นอนได้ละนอนได้ละ ตอนนี้นอนได้ละ นอนไม่ได้อีก เมื่อไหร่มันจะมืดสักที เฮ้ยมืดนี่ยังอะ นอนไม่ได้อ่ะเมื่อไหร่มันจะมืด มืดอย่างนี้อ่ะ ต้องรอให้พระอาทิตย์ตกดินอ่ะ นอนได้แล้ว เราต้องจุดเกิดตรงนี้แล้ว นี่ โอเค เราหาที่ตั้งปักหลักฐานของเราก่อนแถวนี้ได้อยู่นะ มีหมู่บ้านอะไรนี้เดี๋ยวค่อยหาจุดไฟให้เขาแล้วกันเอาขายมาละ หาไม่ได้ฐานหาง่ายๆแค่หาถ้ำมันก็เจอเลย อ๋อขอแถวไหนดีว่าการสร้างบ้าน ลาวาไปเอามันในนี่ไป นะหาดูรอบๆก่อนเผื่อมันมีที่ดีๆครับ อ๋อมันเป็นน้ำเลยเหรอตรงนั้นติดกับน้ำเลยเว้ย จริงถ้าเราถางป่านี้ก็ได้ที่โล่งๆนะ บอกไว้เลยอ่ะ แถวข้างล่างนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะตรงนั้นอะ จะหาที่ดีๆก่อน ก็ไม่รู้แล้วว่ะตรงไหนดีนะมีแค่ตรงเนี้ยดีสุดละไอ้โอ้โหเพิ่งเห็น แล้วก็วนมาที่เดิมฮะ คือตรงนี้อันดีสุดละ เนี่ย ตั้งจุดเกิดตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ฮะก็ นะก็มันเดินทางมาอย่างนานๆก็ไม่มีอะไรหรอกมีแค่เดินทางกับฟาร์มของนิดๆหน่อยๆก็ได้ของมาเต็มเพราะว่าหมู่บ้านติดกัน4 5 3 4ที่เลยเนี่ยใกล้ๆกันเลยแต่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะที่เราเจอมาเดี๋ยวนี้หมู่บ้านใหญ่สุดละแล้วก็ได้ obsidian เพื่อทำประตูมิติ ใกล้ซะก็เรียบร้อยเลยในการไปนะ มันใช้เกียร์นะ10อันหรือ8อันเนี่ยจะไม่ได้ก็น่าจะ8อันปะ1 มัน2 6 7 8 9 10 10อันเนาะขาดอีก8 9 10อีก3อันจริงๆเราก็มีลาวาตรงนั้นนะก็ขุด3อันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งหรือทำแบบลวดลัดแบบเหมือน pro player ที่แบบเอาน้ำเทใส่เทใส่อันนั้นก็ง่ายๆเหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ฮะก่อนที่ จะจากกันไปก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายมาเจอกันคลิปหน้าฮะ